ปัญหาตั้งเวลาโพสต์จงหายไป เมื่อเพื่อนต้องการที่จะแชร์คลิปรูปภาพผ่าน ไอ จี หรือ Instagram เพื่อนๆไม่สามารถที่จะตั้งเวลาในการโพสต์ได้ เพื่อนๆสามารถที่จะไปตั้งค่าในการใช้บนคอมพิวเตอร์ของเพื่อน และตั้งเวลาแล้วก็ตั้งค่าต่างๆ ใส่ข้อความต่างๆ และกำหนดเวลาในการโพสต์ได้ มีขั้นตอนอย่างไรไปดูกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ
ให้เพื่อนล็อกอินเข้า Facebook ของเพื่อนๆแล้วไปที่มุมด้านขวา แล้วไปเลือกเพจที่เพื่อนๆต้องการที่จะโพสต์ จากนั้นก็ไปดูที่ด้านขวาแล้วไปที่เครื่องมือ แล้วเราเข้าที่ Meta Business Suite มันก็จะกดหน้าของ Meta Business Suite ให้เราไปที่สร้างโพสต์ ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าของสร้างโพสต์พอตอนนี้โพสต์ไปยังให้เพื่อนเลือกที่ ไอ จี แล้วผมก็จะปิด Facebook ไป จากนั้นให้เพื่อนเพิ่มวิดีโอ ตรงปุ่มเพิ่มวิดีโอ แล้วคลิกที่ลูกศรลง อัปโหลดจากเดสก์ท็อป ก็โพสต์จากวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ ผมก็ได้ทำการเตรียมไว้ แล้วก็เลือกคลิป แล้วก็กด Open ทาง Facebook ก็ทำการโหลด แล้วก็จะได้รูปวิดีโออยู่ทางด้านเกือบๆทางด้านขวา ทางด้านซ้ายมือก็จะทำการโหลด เราสามารถที่จะใส่รายละเอียดของวิดีโอได้ จากนั้นให้เพื่อนทำการรอจนกว่าจะดาวน์โหลดเสร็จสิ้น เมื่อได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราให้เรากดปุ่มที่ด้านล่างก็คือถัดไป แล้วเรามาเลือกตรงแท็บของกำหนดเวลา ผมก็จะเลือกกำหนดเวลาเป็นวันรุ่งขึ้น ตอนนี้ทาง MetaWorks เขาก็จะตรวจสอบวิดีโอของเรา เราก็รอให้เขาตรวจสอบเรียบร้อยก่อน เพราะถ้าเกิดโพสต์ไปแล้วตรวจสอบไม่ผ่านวิดีโอเราก็จะไม่มีใครเห็นเลย เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปดูได้ที่ตรงแท็บด้านซ้ายมือ แล้วเราไปเลือกที่เนื้อหา แล้วเราเลือกที่โพสต์และคลิปรีน เราไปที่แท็บของกำหนดเวลา มันก็จะมีที่เราโพสต์สักครู่ก็คือของ ไอ จี ซึ่งจะบอกกำหนดเวลาไว้ ผมกำหนดเวลาไว้วันที่ เจ็ด มิถุนายน เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะโพสต์ ไอ จี โดยใช้ Facebook ของ MetaWorks โพสต์โพสต์แบบกำหนดเวลาได้แล้ว